ดูนะครับสะพานที่สร้างใหม่ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ว่าสัญลักษณ์ของสะพานนะครับ ผมเห็นมี เหมือนรูปพญานาคด้วยนะครับ ที่อยู่บนเสาสะพานนะครับ ทั้ง เสาใหญ่นะครับสี่เสาหรือเปล่านะครับ
สะพานใกล้จะเสร็จแล้ว มีหลายชั้นเนาะ ใกล้จะเสร็จแล้ว อันนี้ไปลงตรงที่ดาวคะนองครับ ทางด่วน พญานาคเลยนะครับมีพญานาค ล้อมเสานะครับกำลังทำพญานาคอยู่นะ นี่ครับใหญ่มากครับแต่ก็
ดูถ้าเรามองระยะไกลนะครับ นี่ระยะไกลนะมองไม่เห็นนะครับ เมื่อกี้นี่ผมซูม มาให้ดูใกล้ๆนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ มีสี่เสานะครับ
ก็สูง น่าจะพอๆกันนะครับแต่เสามันอาจจะสูงกว่ามีมีเสาคู่ ครับเส้นเส้นเหล็ก เหมือนกับใหญ่กว่าฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าวะ มีพญานาคนะครับพันอยู่ที่เสาด้วยนะครับ ดูครับ พญานาคสีทอง ดูครับ พญานาคสีทอง ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปวันไหนเสร็จก็จะ ลองขึ้นดูสักทีนะครับว่า ไปถึงตรงไหนในการสร้าง ทางด่วนของประเทศไทยนะครับ เสา ออกไปสุขสวัสดิ์นะครับตอนนี้ก็ออกสุขสวัสดิ์นะ